สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ นี่ค่ะสวน อินทผลัมแถวบ้านนะคะบรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องของคลิป คลิปสั้นๆ คลิปสั้นๆนะคะ ว่าวันนี้สุจะบอกทุกคนว่า วันที่ไม่หนึ่งก็สองเนี่ยจะคีผังบริษัท Miracle Today แล้วนะคะ ทำไมถึงตื่นเต้นกัน ในทีมที่มาจาก ที่เดิมเนาะก็แบบทำไมถึงตื่นเต้นกับค่ายนี้ จริงๆมันไม่ได้ตื่นเต้นเพราะอะไรหรอกมันตื่นเต้นเพราะว่าที่นี่มันทำงานง่าย มันเริ่มต้นแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็มีสินค้าให้ด้วยมีทั้งกาแฟสบู่แล้วก็มีสินค้าเกี่ยวกับ หลายๆหลายๆอย่างถ้าเกิดว่าเราซื้อที่มากกว่าห้าร้อยห้าสิบที่สำคัญมันมีแผนแบบระบบ auto run ที่สามารถที่จะทำให้ทุกคนทำงานง่าย คนส่วนใหญ่จะเบื่อการขายของแล้วก็ชวนคนเพราะขายของมันก็ยากเนาะชวนคนมันก็ยากมันก็เลยเบื่อเครือข่ายกัน เอ็ม เอ็ม คนมันเบื่อเยอะเลยตอนนี้มันเหมือนมึงหลอกมันมาหลอกมึงเขาก็เบื่อ ชวนใครเขาก็เบื่อมันก็เลยแบบถ้ามันเบื่ออย่างนี้ทำไงดีพอมาเจอบริษัท Miracle Today ก็ว้าวตรงที่ว่าทางบริษัทเขาใช้แผนการตลาดแบบใช้ เอ ไอ ช่วยโดยเอา เอ ไอ มาจับแล้วก็มีแผนการตลาดที่ทรงพลังว่าใครที่มาสมัครกับบริษัทเนี้ยเพียงเริ่มต้นแค่ห้าร้อยห้าสิบก็จะมาลงผังใครมาก่อนก็เรียงเรียงเรียงครบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนก็ได้ละ สองพันแปดร้อยยี่สิบ พอครบ สองพันแปดร้อยยี่สิบ ทางบริษัทก็ออมเงินมาให้เราห้าร้อยห้าสิบเอาไปลงบนใหม่แล้วก็ได้สินค้าใหม่อีกหนึ่งกล่องทำงี้ตลอดนะคะเราส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆบริษัทมีมีแผนรองรับอะไรไม่ว่าจะเป็นค่า fast start หรือ balance ทีมหรือ all sale ต่างๆและมีตำแหน่งเกียรติยศสำหรับคนที่ทำจริงทำจังสามารถมีรายได้แบบเลี้ยงตัวได้เลยคนจะมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็อยู่ที่ฝันนะคะฝันให้ไกลไปให้ถึงวันนี้รู้แต่ว่าทุกคนตื่นเต้นทุกคนมีพลังซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราพาเขามาเนี่ยเขามีความสุข เขายิ้มได้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆที่เปิดโอกาสให้ตัวเองตัวเองเป็นคนหนึ่งที่จะทำที่ไหนก็ทำสุดชีวิตทำต้องดีที่สุด ถ้าเกิดมันทำแล้วรู้สึกว่ามันไปได้ไม่ไกลก็ต้องเบรกตัวเองเพราะว่า ที่บางที่มันอาจจะเหมาะกับบางคนแต่ไม่เหมาะกับเรา บางที่เขาก็จะแบบ มันจะมีเรื่องของ เอ่อรายรายละเอียดต่างๆเนาะที่ทำให้เราไม่ถึงฝันบางครั้งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราคนเดียวบางครั้งก็ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทมันเกี่ยวว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับตรงนั้นเลยต้องขยับขยายบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมทำงานจะต้องออกอีก ถ้าวันนี้ทุกคนไม่ออกงานที่เก่าแสดงว่าตั้งแต่ทำงานมาก็เคยไม่ได้ออกที่ไหนเลย คงไม่ไปอยู่ค่ายนู้นค่ายนี้หรอกค่ะเขาทำสุดๆแล้วไม่มีใครอยากย้ายค่ายถ้าที่นั้นมันทำให้เขากินอิ่มนอนหลับนะคะสำคัญคือเราต้องอิ่มและหลับทั้งทีมมันถึงจะละว้าวๆนะคะก็ตอนนี้ก็ขอให้บริษัท Miracle Today เปิดผังไวๆจะได้มีรายได้กันเป็นกอบเป็นกำและช่วยเหลือ ครอบครัวตัวเองช่วยเหลือทีมงานแล้วก็ช่วยเหลือ